ทักทายสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บ่าวสีลาดเนาะ กะมื้อนี้กะมาไกลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เดินทางมาที่บ้านพายของเนาะ คือว่ามาอัปเดต หรือว่าถามข่าวๆของน้องบุ๋มหรือว่าสาวบุ๋มนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็คือเฮาบ่าวสีลาดได้ถ่ายลงไปก่อนๆนี้เนาะ เรื่องราวของสาวบุ๋มนั่นก็เป็นตาน่าสงสารพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิขึ้นไปทักทายหรือว่าโอ้ลมดินนำสาวบุ๋มอีกเทื่อนึงเนาะ มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เนาะ
แม่น
ขออนุญาตขึ้นเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาฮอดมาถึง
เฮาเมื่อยได้เว้า
<laughs> มีคนมาถ่ายหลายจนเมื่อยเนาะ ทางสาวบุ๋มพี่น้องเอ้ย เอามาถึง ทักทายสบายด
สบายีด
โดย
ี
มาผู้เดียวมื้อนี้ ทีมงานก็ถ่ายเบิดเลยเนาะ <laughs> โดย
มาคนเดียวกะมาซ่าก็ดีกว่าบ่มาละว่า
แม่
มาซ่าแต่มาบ่เป็นหยัง
มื้อนี้ทางตู้คำบ่ได้เข้ามาเล่นนำบ่
บ่ เพิ่น
จุดก่อนก็คือมาเป็นครั้งที่สองเนาะ
คาเวียกติบ่
บ่าวศิลาดก็มาชุดก่อนนี้ก็เข้ากับตู้คำเนาะ ตู้คำปันสุกพี่น้องเอ้ย
อันที่บ่เป็นตุคำแปดเป็นตุทุก
แม่นปันเป็นแต่สุก
แล้วเป็นติ
ใช้น้องบุ๋มมื้อนี้ ไปบ่ได้ไปทางไหนบ่
มื้อเช้านี้ไปงานดอง
ไปงานดอง
โดย
โอ้ มีดองในบ้าน
มาแล้วว่าสิ แม่น มาแล้วว่าสิไปเอาน้ำใส่ข้าว แล้วพอดีอ้ายเพิ่นโทรมาว่าสิมาแล้วก็เลยบ่ได้ไป
อ๋อ ก็คือมาถ่ายครั้งหนึ่งเดี๋ยวก็สิมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเรื่องราวข่าวๆชีวิตอีกเนาะ
โดย
มีคนเข้ามาถ่ายเรื่อยๆอยู่บ่หลังจากมา
ก็มีอันอ้ายผู้มาเมื่อกี้นี้
โอ้
รู้จักเพิ่นอยู่
เลาทักมาทางเพจเด้
ถือว่าทักโทรมาถามทางเจ้าเลย
เลาว่า โดยอันเอาเฟซนำอ้ายตุคำ
โอ้ เดี๋ยวเพิ่นก็มาผู้เดียวเนาะ
โดย
โดยคือบ่าวลาวพี่น้องเอ้ย
น่าสิเอาเฟซนำอ้ายตุคำนี่แหละน้องก็บ่รู้บ่ได้ถามเพิ่นมีแต่เพิ่นว่า อ้ายสิไปเล่นนำเด้อสิไป ถ่ายคลิปว่ะ น้องก็ว่ามาได้
ก็เลยมาพอดีพ่อเพิ่น
โดย
โดยจั่งใด๋ซะมื้อนี้กินข้าวกินน้ำกับหยัง
กินกับขัวซี้น
เนาะ
โดย
<laughs> ขัวซี้นนี่
ก็ตายแซ่บแท้
ก็คือเฮามามื้อนั้นกินกับหยังก็เนาะบ่คำไผ
ก้อยกินก้อยกุ้งบ่ได้มื้อน่ะเพิ่นไปใส่ตุ้มกุ้ง
ก้อยกุ้ง แล้วก็ลาบเป็ดอยู่ไดเนาะ
แม่น
ก็มื้อนี้ก็ ເປີດກິນກັບລາບຊີ້ນ ຖືວ່າລາບຊີ້ນມາແຕ່ງານດອງບໍ່?
ບໍ່ ເຮັດເອງ.
ໂອ້ ໂດຍໆ
ເພິ່ນເປັນແມ່ຄົວສຸດຍອດເດ້ນີ້ ດ້ານອາຫານນີ້ ຂັ້ນເທບເດ້.
ບໍ່ປານນັ້ນດອກ ແຕ່ກໍເປັນ ພໍເປັນ ເຮັດກິນໃນຄອບຄົວ ແຕ່ເຮັດໃຫ້ຜູ້ອື່ນກິນກໍບໍ່ແນ່ເນາະ.
ໂດຍໆ.
ໂອ້ຍ ຄັນວ່າເຈົ້າແຊບ ຂ້ອຍກໍແຊບຄືກັນ
ແມ່ນ.
ເນາະ ບ່າວສີລາ.
ໂດຍ ກໍຄືເລື່ອງລາວຄ່າວໆຂອງທາງນ້ອງບຸມນີ້ກໍແບບວ່າໄດ້ຖ່າຍໄປແລ້ວເນາະ ຖືວ່າທາງ FC ເຂົ້າມາຍັງບໍ່ທັນຮູ້ກໍລອງເລື່ອນໄປເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງບ່າວສີ ແລ້ວກໍຕູ້ຄຳປັນສຸກທີ່ເຂົ້າມາຖ່າຍ ທາງສາວບຸມເພິ່ນກໍເປັນສາວໂສດແມ່ຮ້າງເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ຮ້າງລູກໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກໍຄືຢູ່ເຮືອນຊານນີ້ກໍຄືຢູ່ກັນສີ່ຄົນເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນ ໂດຍ ຄືບໍ່ໄດ້ ທາງອ້າຍຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາບໍ່? ຍັງຢູ່ນາຢູ່ບໍ່?
ອ້າຍເພິ່ນໄປນາ ເພາະວ່າມີງົວຢູ່ນາ.
ໂອ້ ກໍເລີຍເຝົ້າຢູ່ນາປະຈຳ.
ໂດຍ ແລະບອກເພິ່ນວ່າໃຫ້ເອົານ້ຳເຂົ້າໃສ່ເຂົ້າ ມື້ນີ້ອອກໄປ.
ຄືນ້ອງບຸມນີ້ມີງົວມີຄວາຍຢູ່ບໍ່ນີ້ ເຮືອນ ຢູ່ໃນເຮືອນນີ້?
ໂດຍ ກໍມີງົວ.
ມີງົວຈັກໂຕ?
ມີງົວສີ່ໂຕ.
ໂອ້ ຄວາຍເດ້?
ຄວາຍໂຕໜຶ່ງ.
ໂອ້ ບໍ່ເຫັນມີຄົນງົວຄວາຍຜູ້ໃດ ບ່າວສີລາ.
ແມ່ນເນາະ ເພິ່ນກະລ້ຽງງົວລ້ຽງຄວາຍບ້ານເຮົາເນາະ ຈັກເຮັດຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ກໍບໍ່ແມ່ນຂອງນ້ອງເອງດອກ ເປັນຂອງພໍ່ແມ່.
ໂອ້ ນອກຈາກອັນທີ່ທາງຕູ້ຄຳ ແລ້ວກໍບ່າວສີລາດມາຖ່າຍ ແມ່ນຫຍັງກໍຫຼາຍໆຄົນຖ່າຍເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍມີຄົນທັກເຂົ້າມາໂອ້ມາລົມຫຼິ້ນນຳຢູ່ບໍ່?
ທາງເຟສບໍ?
ແມ່ນ.
ກໍບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ອ້າຍທີ່ວ່າມາເມື່ອກີ້.
ໂອ້ ກະ
ເພາະວ່ານ້ອງຈະບໍ່ຮັບ ຖ້ານ້ອງບໍ່ຮູ້ຈັກ ສ່ວນຫຼາຍນ້ອງຊິບໍ່ຮັບ. ຖ້າວ່າຄົນທີ່ວ່າທັກມາແລ້ວບອກວ່າເອົາເຟສນຳຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ແຫຼະ ນ້ອງຈະລົມນຳ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຖ້າວ່າບໍ່ຮູ້ກໍຄືແບບວ່າບໍ່ຄ່ອຍຢາກລົມນຳນະ ບໍ່ລົມມົ້ວນະ.
ເພາະວ່າທາງເຈົ້ານີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເປີດແບບວ່າສາທາລະນະເນາະ ບໍ່ແມ່ນວ່າເປີດໃຈຫາຄູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ທາງເຮົາກໍຖ່າຍແບບເລື່ອງລາວຊີວິດ
ແບບວ່າສ່ວນຫຼາຍທັກໄດ້ຢູ່ ແຕ່ແບບວ່າໃນຖານະອ້າຍນ້ອງຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ເປີດໃຈແຫຼະ ກໍເລີຍສ່ວນຫຼາຍຈະບໍ່ທັກມົ້ວນະ ຖ້າບໍ່ຮູ້ຈັກ. ຖ້າວ່າມີຄົນທັກມາວ່າເອົາເຟສນຳຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ເດີ ຊິໄປຫຼິ້ນນຳເດີຫັ້ນໄດ້.
ໂອ້ ຖ້າວ່າຖາມເຂົາແລ້ວວ່າເອົາເຟສນຳຜູ້ນັ້ນແລ້ວຈຶ່ງຮັບ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຖ້າວ່າທັກແບບມີຄົນທັກ ກໍທັກມົ້ວ ບໍ່ຮູ້ຈັກກໍບໍ່ຄ່ອຍຊິຢາກຕອບແຊັດ.
ແມ່ນ ຈັກຊິເຂົ້າມາແບບໃດເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນໆໆ.
ทางลูกเพิ่นก็ดิ้นโทรศัพท์ติดโทรศัพท์บ่ลูก
บ่
บ่ได้ติด
แม่นถ้าว่าอัน จุอ้ายมาถ่ายคลิปจะให้เพิ่นเบิ่ง ถ้าว่าอันบ่ได้จำเป็นอีหลีก็คือบ่ให้เบิ่งคือ คัน อันนี้จำเป็นก็คือให้เบิ่งคันบ่จำเป็นก็คือเปิดอันคลิปผีคลิปหยังให้เบิ่ง
<laughs> ถือว่าย้านเนาะ
แล้วเพิ่นแม่นให้เพิ่นย้านแล้วเพิ่นก็บ่เบิ่งโทรศัพท์เดะ
แม่น
คันติดโทรศัพท์นี่คือแอว บ่อยู่เฮ็ดเวียกบ่ได้เวียกหยังเลย
โดย เข้ามามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อนทางน้องเพิ่น พี่น้องเอ้ยก็คือมาชุดก่อนนี่ก็คือได้ทั้งขนมหยังมาฝากทางลูกเนาะ
โดย
มามื้อนี้มาแบบ มาทางลัดแน่มื้อนี้ก็เลยบ่ได้มีหยัง
เกี่ยวกูแก่ก่อนบ่าวที่ราชพามามื้อนี้
<laughs> นี่เกี่ยวคู่เกี่ยวก่อนพี่น้องเอ้ยนะ
ลงมาทาง ลัดป่าลัดดงมา
ก็คือยัง แม่นยังไกลคือเก่ามาเทื่อใดก็ยังไกลคือเก่า <laughs> โดย ก็คือ ทางเจ้านี่ก็ หาเงินหาคำแบบใดแต่ละมื้อ
บ่ได้หาเงินแบบใดบ่มีผู้เบิ่งลูกให้ก็บ่ได้หา
บ่มี
แต่ก่อนหั้น มีเงิน50-60หรือแสนหนึ่งก็ไปซื้อปลามาเฮ็ดปลาแห้ง
มาเฮ็ดปลาแห้งไว้กิน
ขาย
ไว้ขาย
โดย ไปซื้อต่อมือเพิ่นนี่
สิบ
ปลายังกันไปซื้อเขาตัวใหญ่จำได้ปลานะ
ปลาขาวมันก็บ่ใหญ่ดอกปลาหม้องหก
อ๋อ
โอ้ปลาขาวที่ว่า
ซ้ำ 3 นิ้วซ้ำ2 นิ้วนี่บ่
ในซุยนี่บ่ในใกล้ๆนี่บ่
โดย โดยบางทีก็ปลาหม้อง7หม้อง8มันก็ใหญ่แหล้ว
ถือว่าปลาเขาไปไล่มองเนาะเขาไล่มองแล้วไปซื้อรัดแล้วมาเฮ็ดแห้งไว้
โดย ไปหับซื้อแม่
แม่นๆเพราะว่าทางนี้มันใกล้อ่างน้ำเนาะ
โดย
อ่างน้ำใหญ่แล้วทางนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เห็น เขาเจ้าปล่อยน้ำลงมาพี่เนาะ
แม่น
ก็คือฤดูนี้ก็
เพราะว่าเขาเฮ็ดนาแซงหลายปี
แม่นฤดูเฮ็ดนาแซง
โดย
ทางเจ้าก็ได้ออกไปจอบเบิ่งอยู่บ่ออกจอบเบิ่งนาหยังบ่
มื้อวานนี้ออก มันอ้ายก็บ่มีคนเนาะดองผัดหลายงานบัดนี้
โอ้
บัดพร้อมเดียวกันบัดนี้ แล้วบ่มีคนไปอ้ายก็เมา น้องน่ะไปงานดองหมู่ก็ไป สามบ้านสี่บ้านแล้วบัดนี้ มาแล้วก็ พาลูกไปเป่าแล้วก็ออกไปเบิ่งนาเลย
โอ
จนมืด้ เพราะว่าน้องไปน้องก็บ่ค่อยสิกินเหล้ากินเบียร์เพราะว่า ยากลูกเด้บ่มีคนเบิ่งลูก
กันไปก็ต้องลูกก็ต้องไปนำ
แม่นเอาลูกไปนำก็ไปซอย
เฮาก็อยู่กับแม่นี่บ่ได้บ่จ๊ะ
อยู่กับแม่เอาบ่แพ้
บ่แพ้
ดื้อเด้
ดื้อเนาะ
โดย
โดย
ยังบ่รู้ความ
แม่จักปีแล้วเกาะลูกนะ
3 ปีปลาย
3 ปีก็คือเว้าเป็นเลยเนาะ
โดยเว้าเป็น
คนเด็กน้อยกำลังพวมเว้าพี่น้องเอ้ย3 ปี 4 ปี ຄິດຮອດຕອນນັ້ນ ໄປທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນານີ້ ຄືຊິມີຫອຍມີຫຍັງບໍ່ຫຼາຍ ບໍ່ມີບໍ່?
ຍາມນີ້ກໍມີຢູ່ ແຕ່ວ່າຕ້ອງຂຸດເອົາ.
ຂຸດເອົາ.
ແມ່ນ.
ເອົ້າ ເວລານຳທົ່ງອັນນັ້ນ ແບບວ່າເພິ່ນເຮັດນາແຊງ ມັນບໍ່ຂຶ້ນບໍ່?
ເຮັດນາແຊງກໍສ່ວນຫຼາຍກໍບໍ່ຂຶ້ນໄດ໋.
ໂອ້.
ເພາະວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເອົານ້ຳເຂົ້າເດ້ ເພາະວ່າຫວ່ານແລ້ວກະແບບພາຍແລ້ວ ແລ້ວກະປະໄວ້ໃຫ້ມັນແຫ້ງເລີຍ ຈົນມັນຍາວເຕີບ.
ໂອ້.
ຍາວປະມານຂໍ້ມືສອງຂໍ້ມື ຈັ່ງໃສ່ ເອົານ້ຳໃສ່.
ຖ້າກ້າຍາວພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍດຽວວ່າຫວ່ານແລ້ວລະ ເອົານ້ຳເຂົ້າໂລດ ບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ບໍ່ແຫຼະ
<laughs> ແບບຄືຫວ່ານກ້ານະແມ່.
ແບບຫວ່ານແລ້ວ ແລ້ວກໍໄດ້ຄືນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຈຶ່ງເປັ່ງນ້ຳອອກບັດນີ້.
ໂດຍ.
ປ່ອຍນ້ຳອອກ ແລ້ວກໍໃຫ້ມັນແຫ້ງເລີຍ ບັດນີ້ມັນຕັ້ງໜໍ່ມັນຍາວແລ້ວ ບັດນີ້ກໍເອົານ້ຳໃສ່.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຄືທາງເຮົາກະມາຖ່າຍເນາະ ເລື່ອງລາວຊີວິດຂອງເຈົ້າຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຊິເວົ້າວ່າທາງເຈົ້ານີ້ກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນວ່າເປີດໃຈ.
ໂດຍ.
ກໍຖ່າຍເລື່ອງລາວຊີວິດຄອບຄົວເຮືອນຊານເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກະຍັງຄືເກົ່າບໍ່?
ຄືເກົ່າ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ສ່ວນດິນສ່ວນຫຍັງຂຶ້ນເຮືອນແລ້ວລະບໍ່?
ເອົາຂຶ້ນແລ້ວ ອັນເຕັມແລ້ວເດ້. ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ລະສວນໄປຖົມບ່ອນມັນລຸກ.
ໂອ້ ຖືວ່າຍັງບໍ່ເຕັມຄັກ.
ແມ່ນ ຫຼືວ່າຍັງບໍ່ເຕັມຄັກປານໃດ ແຕ່ວ່າເມື່ອຍແລ້ວຢຸດຊະກ່ອນ ໂຕນັ້ນແຫຼະ ເອົາ ເພາະວ່າຍູ້ຂຶ້ນນັ້ນມັນເມື່ອຍເດ້.
ອໍ ຄືເຈົ້າເຮັດຜູ້ດຽວ?
ເຮັດຜູ້ດຽວ.
ຄືຊ່ຳເຮັດໄດ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ທີ່ວ່າເຮັດເຕັມເຫື່ອເຕັມແຮງກະເມື່ອຍແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ຜູ້ຍິງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເພາະວ່າສ່ວນຫຼາຍກໍບໍ່ຄ່ອຍມີເວລາ.
ແມ່ນ.
ມື້ນັ້ນບາງມື້ກໍຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວ.
ໂອ້.
ຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວກໍເຮັດຈົນຄ່ຳ ກໍເພື່ອຊິແລ້ວກໍບໍ່ງ່າຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຈະໄດ້ຂ່າວທາງຕູ້ຄຳບໍ່ໄດ້ມີເດ້ ລາວໂທມາຫຼິ້ນຢູ່ບໍ່ຕູ້ຄຳ?
ບໍ່ເຫັນລາວໂທມາ ຢ້ານເພິ່ນຄາວຽກ. ສ່ວນຫຼາຍກະບາງທີກະກາງຄືນລາວໂທ ກາງເວັນລາວກະຄາວຽກ.
ໂອ້ ເຫັນວ່າແບບວ່າມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ໂທເຂົ້າທາງເພິ່ນ ແລ້ວຢ້ານວ່າຍັງບໍ່ມີເນາະ ຫຼືວ່າເພິ່ນຍັງບໍ່ໂທ.
ບໍ່ເຫັນເພິ່ນໂທມາ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຄື
ແຕ່ເພິ່ນກໍວ່າຊິມາຢູ່ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຍັງບໍ່ມີເວລາທີ່ເພິ່ນຄາວຽກ.
ແມ່ນ.
ທາງນ້ອງເອງກໍບາງທີກໍແບບວ່າຢາກແຊັດໄປກໍຄິດຢ້ານລາວຄາວຽກນະ.
<laughs> ບາງທີລາວອາດຊິຕັດຕໍ່ຄລິບອີ່ຫຍັງຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ເພາະທາງລາວກໍ
ກໍເລີຍກໍເກງໃຈອ້າຍເພິ່ນແດ່.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າເຮົາຮູ້ຢູ່ວ່າເພິ່ນເຮັດວຽກ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນຍາມມື້ແລງບາງທີກໍໄດ້ ນ້ອງທັກໄປ.
ทีก็เลาทักมา เราก็บ่ค่อยมีเวลา
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะ มีเวลาเพิ่นอาจสิมายามดอก
โดย
เดี๋ยวมื้อหน้าสิชวนมายามอีกเนาะ
โดย
ก็เที่ยวไปเที่ยวมาแหละก็บ่ใกล้บ่ไกลดอกพี่น้องเอ้ย อยู่ขอบเขต ถือว่าสิต่างเมืองก็แล่นรถจักรก็ไวอยู่เนาะ
โดย
ยังได้บ่ได้อันไปตลาดมาหยังบ่ซุมื้อนี้ไปอยู่บ่
ไปมื้อเช้านี้ไป
ตลาดเชโนพุ้น
บ่ไปตลาดในบ้าน
เอามีตลาดบ่ในบ้านนี่นะ
แม่น
เป็นตลาดนัดบ่
เป็นตลาดนัดยามมื้อเช้านะ8
อ๋อ
9 โมงเขาก็ปิด
หมายว่าตลาดนัดนี่ลงเป็นมื้อบ่หรือว่าลงทุกมื้อเลย
ลงเป็นมื้อวันคานกับวันศุกร์
โอ้ถือว่าลงเป็นมื้อเนาะ
โดย
ถือว่าไผมีหยังก็เอาไปขายนะหั่น
โดย
แบบเดียวกันพี่น้องเอ้ยกับบ้านเฮา
สิไปเซโนโหใช้เงินหลายแล้วบักไกล
<laughs> ต้องจ้างโดยสารเข้าไปเนาะ
โดย
เคยไปอยู่บ่ตลาดเซโนก็เคยไปอยู่บ่
ก็เคยไป
ปีนี้เคยไปเทื่อปีนี้
แต่ว่าด้นๆไปเถื่อ
เงินลนไปเทื่อ
โอ้
แม่น
โอ
เพราะว่าบ่มีเงินเด้
้
ปีนี้สั้นไปเทื่อปีนี้เนาะ
ปีนี้ ไปแต่พุ่นแต่ด้นผู้อ้ายมาอันเพิ่นมาเอาบัตรเพิ่นแล้วก็ไปส่งให้เพิ่น
โอ้
น้องน่ะไปเอาบัตรอยู่บ้านโนนหัง แล้วก็ไปส่งให้เลาอยู่หั้น เราซื้อของไว้ท่าแล้วก็ ไปลัดเอาอยู่หั้นแล้วเราก็กลับคืนเมือ
โอ้ แอวแล้วลูกแอวแล้ว <laughs> โดย ทางเฮาก็ ทางบาซีราชก็บ่อยากรบกวนทางเพิ่นหลายเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็มีหลายเคสเข้ามาถ่ายแล้วเนาะก็คือสิ
โดย
เมื่อยๆเนาะ ทางเฮาก็ ได้อำลาพระจากเพราะว่าทางเฮานี่ก็มาไกล แล้วก็สิเดินทางกลับพี่น้องเอ้ย เข้ามาได้ก็ขอขอบคุณขอบใจทางน้องเพิ่นที่ให้เฮาถ่ายทำเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบใจทาง FC ที่ติดตามและรับชมจนจบนั่นแหละเนาะ โดย
โดย
ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
สบายดีเนาะ
ขับรถตาเอกซิดนอนดึก
เอา
ใช่เช้า
ภาพมาบัดนี้ก็เห็นผ้าขาวพี่น้องเอ้ย
ไม่กินน้ำกัน
คือยังบ่ได้ไปไสเนาะก็คือมาเฮือนอยู่เฮือนน้องบุ๋มเพิ่นนั่นแหละก็คือเพิ่นย่อผ้าขาวมาอีกคือเก่า
มากินน้ำกันเด้อ
ได้
คือแบบว่าเฮาบ่ได้ ก็คือน้ำใจของเพิ่นเนาะ
สบายดีเด้อว่าไป
สบายดีทางบ่าวคำไผ
กินน้ำกันนี่
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเบิดสู่หม่องสู่บอน
เจ้ากินบ่
สุ
มื้อนี้ก็มาเฮือน
กินอะไร
กูสุแจเนาะ
แม่นมาเฮือนน้องบุ๋มเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมาหาน้องเพิ่น แหน่หน่อยหนึง
อัน
มา
ลูกเอาไปนำบ่โทรศัพท์
แม่น
ลงเลยเอาไปน้ำ
แล้วบ่ได้ตั้งแหละเนาะ
<laughs> คือ ให้บ่ใต้บ่ขึ้นมาบ่
บ่ตายนอนหน่อยเอ้ย โอ้บ่ตายเพิ่นบ่กิน เพิ่นอิ่มเด้ แต่เพิ่นกินหยังมามื้อนี้บ่ตายนอนดึก นอนหน่อย
ຄືມາຊຸດກ່ອນນີ້ເພິ່ນກໍຕ້ອນຮັບ
โอ้ย
ມາຊຸດນີ້ເພິ່ນກໍຕ້ອນຮັບອີກເລີຍ.
โอ้ย ขออนุญาตบาดครับกินข้าวเพื่อนเพิ่น
กินแล้วหิวข้าว
อืม
มาพ่อเลยกินแล้วข้าวนี่ <laughs> กับไผอัน สากเบิดบ่อันแบตนะ มากินเบิดพักกัน
โอ้ได้สากได้
แจ้งเดี๋ยวนี้บ่เห็นนะปีนะ มองเดียวกัน
แม่น
อืม
อืม
เข้ามา
แม่ก็บ่เฮ็ด
อันนี้นั่น
แม่เราบ่แข็งแรง
แม่รับบ่ได้ไข่คอแข็งแห้ง
หน้าปีบ่นี่
แม่
ทำไมน่าเบื่อ
มันเป็นข้าวอันนี้แล้วมันแข็ง คันเป็นข้าวขาวแล้วมันอ่อนเขาบอกอ้ายว่าให้สีขาวๆแล้วบ่สี
อืม
อืม
เขาเนี่ยแบบนี้เนาะ
อันนี้ข้าวเจ้า
เจ้า
จ้าบ่
เจ้าบ่
ไม่น้อย อืม
หน้าน้อยเดียวหันใช้หลายแนวอยากได้หลายอย่างเลยข้าวเจ้าก็อยาก
กระเจ้าบ่ทันนี่บ่จ้า
เฮ็ดแบบว่านเอาหรือว่าดำเอา
แม่น
ว่านเอา
ปีนี้หาเห็ดนาปีหาดำเอา
อืม
เก่งแค่เอกเดียว
เก่งเนาะ
ก็บ่เก่งดอกยามมันเมื่อยแล้วก็ไปหาหมูมาช่อย
เก่งนะ
แต่นั้นแต่ขอย่อหมายไทยยังเวลาขึ้นนะ
อ่ะเฮาก็ย่อบ่ได้คือกันเฮาลากเอา
แกก็บอก
ซูซี่คนมันซูซี่มันต้องเป็นแหละ
อืม
เนาะตัวเก่งได้มาๆเลย จำเป็นเนาะ
หาเอื้อยเฮาหาย่านได้บ่กล้า เฮาเป็นหยังเฮาบ่คือหมู่ <laughs> เป็นลูกแม่เฮาอยู่แต่บ่คือหมู่
เจ้าเก่ง อืมเนาะ
ใจบ่คือหมู่เด้ เอื้อยเฮาน่ะความ มันเป็นคน เตี้ยอยู่แต่ว่าเราโตใหญ่เราหักบ่กล้า
อืม
อืม
เฮาผัดเป็นคนดื้อนะเว้าแล้ว
ดื้อเฮ็ดเนาะ
ตะกี้บ่เป็นเดะ ตอนขับรถ จักรบ่เป็น เป็นรถของเอื้อยเด้เราเอามาอยากขับ ขอขับแหน่เขาเลยย้านมันล้ม เขาย้านพาล้มเขาก็บ่อยากให้ขับแม่น
จักบ่ ไม่ใช่
รถจักรแรกๆเขาก็บ่อยากให้ขับดอก
อาจารย์ในที่อาจารย์ก็บ่ได้มีบ่
มีคันหนึ่งแต่ว่าคอมันสิขาดออกแต่กันแล้วบ่จัก
อืม
แบบมันเป็นขี้เมียงโอบหั้นนะ เขา
อืม
มื้อนั้นเฮา ไปแปลง
อืม
เป็นหยังลูกเป็นหยังขึ้นมาพี่